ผมมองว่าช่วงนี้เทรนด์มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ เล่นกัน safe safe หน่อยนะครับ เว้นแต่คนที่แบบโอ้ยเล่นเทรนด์แบบระดับ week ไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ week ไปเลยคนละเรื่องนะครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะ week เนี่ยผมมองว่า มีโอกาสขึ้นมาทดสอบด้านบนได้นะครับ จริงๆก็ถามว่า ในฝั่ง week อะครับ เริ่มเก็บของได้เหมือนกันนะครับ ใครเล่นระดับ week นะครับ 1780 ถึง 1760 ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ 9 กันยายน 2564 ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ทองคำกันครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รับชมกันอยู่ครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ บทวิเคราะห์ใหม่ จะได้ติดตามกันได้ทัน และหากท่านสนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีกันอยู่ครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับสำหรับทองคำของเราครับเป็น Gold Spot สามารถทำกำไรได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ตลอด 24 ชั่วโมงครับโดยเฉพาะเวลาในช่วงเวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มเนี่ยก็จะไปตรงกับช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับในช่วงเวลานี้ก็จะมีวอลลุ่มมีปริมาณการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนมากจะได้ปรับพอร์ตปรับกลยุทธ์และสร้างโอกาสในการทำกำไรในช่วงเวลานี้กันด้วยนะครับมาดูในส่วนของทองคำในวันนี้ครับเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ในส่วนของ ภาพของ <coughs> สัปดาห์ก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างที่ได้พูดคุยกันในรายการกูติดทองเมื่อคืนนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูรายการกูติดทองไปดูย้อนหลังกันด้วยก็อัปเดตภาพช่วงกลางสัปดาห์กันไว้ละเอียดกันพอสมควรนะครับก็ตอนนี้มองว่าราคาคิดว่าน่าจะเจอจุดกลับตัวอีกไม่ไกลเท่าไหร่ละครับนะมีโอกาสที่จะกลับตัวบริเวณนี้ได้นะครับเดี๋ยวราคาละเอียดเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับตอนนี้ราคาติดอยู่ 1790 ครับที่ได้คุยกันเอาไว้ในเมื่อคืนนะครับนะก็ เดี๋ยวไปติดตามในภาพของวันว่าจะเจอสัญญาณกลับตัวแถวนี้ไหมนะครับซึ่งยังมองว่า ในภาพรวมจากสัญญาณของเดือนนะครับที่ได้คุยกันเมื่อคืนเนี่ยยังเป็นแนวโน้มสัญญาณกลับตัวที่มีโอกาสขึ้นมาทดสอบ 1880 แล้วกันเอาตัวเลขกลมๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามดูในภาพจังหวะการเล่นของวันนี้กันดีกว่าครับ ในส่วนของเมื่อคืนนะครับราคาลงมาทดสอบครับถึง 1990 ที่เราได้ติดตามกันอยู่นะครับก็ลดลงมาเหมือนกันนะครับมีเกือบลงมาถึง1ขออภัยนะครับไม่ใช่ 1990 1790 นะครับแล้วก็ตอนนี้เห็นราคาลงมาทดสอบถึง 1780 ด้วยนะครับนะแต่ว่า ราคาลงมาทดสอบแล้วถูกซื้อกลับเลยนะครับเพราะฉะนั้น จังหวะ คนเล่นยาวถามว่า confirm ได้หรือยังเดี๋ยวรอจังหวะอีกสักหน่อยครับอาจจะ sideway ตั้งฐานให้เห็นนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ นะแต่ว่าอาจจะมาเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับถ้าราคา sideway ติดแถวนี้เดี๋ยวมาดูจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งในการหาจังหวะเข้าซื้อของคนที่เก็บรอเก็บยาวนะครับก็อาจจะยกตัวขึ้นมาตรงนี้นะแต่ว่า ยังไงซะ1760อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับอาจจะเทขายลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะรอให้เห็นแบบ sideway ยกตัวนะครับค่อยเล่นนะเพราะฉะนั้น ในจังหวะวันนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อคืนลงมาทดสอบแล้วดีดขึ้นมาอย่างที่ผมบอกมีโอกาสจะ sideway อยู่แถวนี้ก่อนนะครับนี้ sideway ในกรอบนี้จังหวะนี้จะไปหาวางแผนเล่นในระหว่างวันยังไงนะครับตอนนี้ผมมองเทรนด์ที่4ชั่วโมงเอาไว้ตัวนี้ครับ นะเพราะนั้นคนที่เล่นภาพของ4ชั่วโมงนะครับคือเล่นระหว่างในสักวัน2วันเนี่ยรอเล่นกับเทรนด์ตัวนี้ครับ นะเดี๋ยวผมคิดว่าราคาทดสอบบริเวณแถวนี้อาจจะมีแรงขายออกมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ยังไงซะก็เก็บสั้นๆก่อนนะครับอย่างที่ผมบอกว่าคนเล่นระหว่างวันวางแผนในช่วง 1-3 วันเนี่ย นะครับในช่วง 1-3 วันเนี่ย เล่นในกรอบสั้นๆครับไม่ต้องไปคาดหวังเป้าไกลนะเพราะว่าจังหวะที่เราเล่นจังหวะที่เราเข้ามันเป็นจังหวะสั้นไม่ใช่จังหวะยาวนะครับจังหวะยาวเดี๋ยวรอ day ก่อนนะครับรอเทรน day มาแล้วค่อยหาจังหวะเล่นยาวนะครับเพราะนั้นจังหวะตรงนี้นะครับ ในระดับราคาแถวๆ17ในแถวๆ18แล้วกันครับตีกลมๆนะครับสัก18ผมให้แนวต้านไว้ที่18นะครับแล้วก็แนวรับที่ลงมานะครับผมให้ไว้1785นะครับ อันนี้ลงละเอียดกันนิดหนึ่งนะครับลงใน detail 1785เป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าราคาขึ้นมาแล้วถูกเทขายนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่จะเจอรับอีกครั้งหนึ่งที่1785หรือ1780นะครับตอนนี้คิดว่าจะสร้างแนวรับบริเวณนี้สร้างกรอบราคาบริเวณนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งถือเข้าถือแล้วถือยาว นะครับรอราคาตั้งฐานก่อน จังหวะยกตัวแล้วค่อยเล่น นะครับเพราะว่าการลงมันก็ยังไม่ได้บอกว่าการลงนี้จบถูกไหมอาจจะทดสอบ1800แล้ว ล่วงลงมา17ขออภัยครับ1760เลยก็ได้นะครับเพราะนั้น อย่าเพิ่งมองเป้ายาวสำหรับตอนนี้นะครับคนเล่นสั้นคนเล่นในเทรน4ชั่วโมงถามว่าเข้าตรงนี้อยากจะเสี่ยงลงมาเก็บที่1760ได้ไหมทำได้ครับแต่แนะนำว่าแบ่งระยะเก็บนะครับเป็นช่วงช่วงนี้เก็บไม้หนึ่งสมมุติคุณอาจจะเข้ามาสัก2ไม้สมมุตินะครับ2ออเดอร์นะครับ ตรงนี้นะครับอาจจะมาแบ่งขายที่แถวๆ low สักชุดหนึ่งครับแล้วก็มาแบ่งขายที่ 1760 ก็ได้สำหรับคนอยากถือยาวนะครับแต่ผมในส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นช่วงมันเป็นการเล่น รอบ ที่เป็นการพักตัว อยู่นะครับเพราะนั้น ผมมองว่าช่วงนี้เทรนด์มันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่เล่นกัน safe safe หน่อยนะครับเว้นแต่คนที่แบบโอ้ยเล่นเทรนด์แบบระดับ week ไปเลยอย่างเงี้ยอันนี้ week ไปเลยคนละเรื่องนะครับอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะ week เนี่ยผมมองว่า มีโอกาสขึ้นมาทดสอบด้านบนได้นะครับจริงๆก็ถามว่า ในฝั่ง week อะครับเริ่มเก็บของได้เหมือนกันนะครับใครเล่นระดับ week นะครับ1780ถึง1760เก็บของได้นะครับถ้าหลุดมาถ้าหลุด1750ก็ cut ครับอันนี้ภาพแบบไกลหน่อยภาพ week หน่อย ถือสักเดือนหนึ่งใครถือเดือนหนึ่งมาลุ้นภาพนี้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นแบ่งภาพแบ่งระยะตัวเองให้ดีนะครับว่าเล่นใน section ไหนอยู่นะครับเล่น time frame ไหนอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของ Gold Spot วันนี้นะครับก็น่าจะได้แผนการเทรดกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ US นิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของ US นะครับค่าเงิน US เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ค่าเงิน US แข็งค่าขึ้นมา2วันต่อเนื่องนะครับแต่เมื่อวานก็มีสัญญาณเหมือนจะขึ้นไม่ได้ ส่งสัญญาณแบบกลับตัวลงมานะครับนั้นมอง2มุมครับช่วงนี้คิดว่าจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้ด้วยเช่นกันที่92นะครับ.7นะครับถึง 91.7 นะครับประมาณ1เหรียญโดยประมาณนะครับในกรอบนี้มองไซด์เวย์ในกรอบนี้ก่อนนะครับซึ่ง ในภาพใหญ่นะครับผมมองว่ายังมีโอกาสครับที่ US จะยังแข็งต่อแต่ยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเข้ามานะครับยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวเข้ามาเห็นแค่ราคาลงมาที่ retest แนวรับเท่านั้นนะครับถ้าเกิดสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นนะครับมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นราคาอาจจะติดอยู่แถวนี้ครับสัก week 2 week นะครับเดี๋ยวรอดูอาการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดติดแถวนี้ส่งสัญญาณกลับตัวรอลุ้น 93.5 ครับถ้าหลุดขึ้นมาได้ทองคำจะปรับตัวลงนะครับหรือในส่วนของ Bitcoin ก็จะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงด้วยเช่นกันเพราะนั้นต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ สักครู่นะครับทองคำแท่งนะครับ 96.5 อย่างที่ได้แจ้งไปครับตอนนี้มันพยุงอยู่ด้วยเงินบาทนะครับ นะมันอยู่ด้วยเงินบาทสำหรับตอนนี้นะครับที่ ในส่วนของทองคำแท่ง 96.5 ยังไม่ร่วงมาเนี่ย นะเพราะว่าเงินบาทปรับตัวขึ้นมาอยู่ 32.7 ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตราคากันด้วยสำหรับเงินบาทนะครับ เดี๋ยวไปตามดูกัน ในส่วนของทองคำแท่งนะครับผมมองแบบนี้ว่าราคาทำสามเหลี่ยมอยู่ขอเปลี่ยนสีปากกานิดนึงนะครับจะได้ชัดๆนะอ่ะผมมองว่าทำสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้ครับ นะเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ราคามันยังไม่ลงมันก็บาทพยุงไว้มันยังไม่ขึ้นตอนที่มันยังไม่ขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยที่ในส่วนของทองคำขึ้นมา 1,810 อะไรประมาณอย่างเงี้ยขึ้นมา 1,830 เนี่ย ที่มันไม่ขึ้นมาด้วยเพราะเงินบาทก็มาแข็งค่าเอาตอนนั้นด้วยนะครับมันทำให้ในส่วนของทองคำแท่งเหลือ 96.5 ไซด์เวย์อยู่นะครับราคาปัจจุบันอยู่ 2,700 27,950 นะครับผมคิดว่ายัง sideway อยู่ในกรอบนี้แล้วควรเข้าเมื่อไหร่ควรเข้าตอนไหนตอนนี้มีอยู่2กรณีครับกรณีที่1คือ ในฝั่ง buy ผมยังให้น้ำหนักในฝั่ง buy นะครับเพราะว่าอันนี้ผมจะมองในภาพยาวอย่างเดียวนะครับขออภัยผมยังให้น้ำหนักไปทางฝั่ง buy ครับแต่รอครับรอ1790นะครับถึง1780ตรงเนี้ยที่ราคาทดสอบอยู่เนี่ย ว่าจะสามารถตั้งฐานและกลับมาได้ไหมถ้าเกิดเห็น spot กลับตัวนะครับกลับขึ้นมา ตั้งเทรนได้ ค่อยเข้าซื้อนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งรอราคายังกลับตัวไม่ได้ตรงนี้ครับไปรออีกโซนหนึ่งคือ1760ครับ ถ้าลงมา1760 sideway ครับแล้วยกหัวกลับมาหาจังหวะเข้าซื้อได้ครับ นะคาดหวังเป้าคือ spot 1880นะครับคาดหวังเป้านี้นะครับเพราะนั้น ตอนนี้ในภาพรวมของทองคำนะครับในระยะกลางเนี่ยผมมองว่ามีการขึ้นมานะครับขึ้นมาซึ่งเป้าก็คือ1880นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเทรดแบบหลัก ปีหน่อยนะครับหรือ9เดือน ถึงปีครึ่งอะไรประมาณนี้อันนั้นภาพยังลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแยก section ให้ดีว่าตัวเองเล่น section ไหนนะครับแต่ว่าผมเล่นแบบกลางๆนะครับสัก 1-3 เดือนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของทองคำแท่ง <coughs> รอครับรอแถวรอสัญญาณกลับตัวใน spot นั่นแหละนะครับเพราะถ้าเกิด spot ยังไม่กลับตัวก็ผมว่าทรงๆนิ่งๆอยู่แถวนี้แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของบาทที่อ่อนค่ามาเนี่ยมันอ่อนด้วยส่วนของค่าเงิน US นะครับที่มาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยโควิดปัจจัยภายในประเทศมันหายไปนะครับแต่ว่าในส่วนของเงินบาทเองก็จากที่เงินบาท อ่อนมาด้วยโควิดเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปคุยกันในส่วนของเงินบาทดีกว่าครับ นะเอาเป็นว่าทองคำแท่งรอสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับรอสัญญาณ spot กลับตัวแล้วกันแล้วหาจังหวะเข้าซื้อนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวแปรที่เป็นเงินบาทกันสักนิดหนึ่งนะครับ เรามาที่ในส่วนของเงินบาทนะครับเงินบาทอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับว่าตอนนี้ราคามันเมื่อวานเนี่ยมันมาถึง 32.7 นะครับมาด้วย US ครับ ไม่ใช่มาด้วยโควิด ก่อนหน้านี้รอบก่อนหน้านี้ผมขอเปลี่ยนเป็นภาพวันดีกว่านะครับ ก่อนหน้านี้ครับ ราคาขึ้นมารอบนี้มันขึ้นมาด้วย โควิดนะที่เราคุยกันเมื่อคืนในรายการกูติดทองนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ไปตามดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมขอเป็นสรุปแล้วกันนะครับ ขึ้นมาด้วยโควิด ราคาที่ขึ้นมาเนี่ย3 บาท อันนี้คือแรงซื้อจากโควิด ถูกไหม ทีนี้ไอตอนขายมาขายเพราะโควิดอ่ะมันขาย section นี้ครับมันขายมาบาท50นั่นหมายความว่า ยังมีแรงซื้อ ที่ยังไม่ถูกขายออกมาอีกบาท50อันนี้มองคร่าวๆนะครับผมไม่ลงลึกใน detail อะไรตรงนั้นละกันนะครับเพราะนั้นให้ระวังการขายอีกบาท50ตัวเนี้ย ถ้ามันขายออกมาต่อเนื่อง ระวังให้ดีนะครับเพราะมันจะมีผลต่อในส่วนของ ทองคำแท่ง ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเงิน ในส่วนของ bitcoin ก็อาจจะ กดดันราคาไว้ไม่ให้ลงมานะครับเพราะนั้นตอนนี้ bitcoin จะเจอ2เด้งนะครับก็คือในส่วนของข่าวด้วยที่เข้ามาทำให้ bitcoin เนี่ยปรับตัวลงนะครับแล้วก็เงินบาทยังมีโอกาสที่จะกดลงมาครับเป้าหมายผมคือ 31.5 เพราะนั้น bitcoin ระวังครับอาจจะโดน2เด้งได้ ไหลยาวนะครับแต่ในส่วนของคนเล่นทองคำ ผมว่าเดี๋ยวทองอย่างที่ผมบอกว่าทองอ่ะผมยังให้น้ำหนักมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพราะนั้นมันอาจจะทำให้ ทองคำแท่ง sideway นะครับแต่ sideway แต่ส่วน bitcoin อาจจะโดน2เด้งนะครับอันนี้ bitcoin ระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าทองคำอาจจะ sideway นิ่งๆเพราะนั้น เราลุ้นครับตอนนี้คือสิ่งที่ลุ้นอยู่คือให้ spot ตั้งฐานแล้ววิ่งแรง นะครับให้ gold spot ตั้งฐานแล้ววิ่งแรง เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของทองคำแท่งหลุดเงินบาทให้ได้ นะครับนะเพราะนั้น เงินบาทยังเหลืออีกบาท50ที่ถูกซื้อมาด้วยโควิดและระวังตรงนี้ให้ดีนะครับถ้าในส่วนของ US ไม่แข็งต่อนะครับถ้ายังไม่มีข่าวอะไรปัจจัยเข้ามาที่ทำให้ US แข็งต่อแบบขึ้นมาได้เนี่ย มันมีโอกาสครับที่จะกดดัน แล้วก็พาเงินบาทลงมาอีกบาท50ได้นะครับจากที่มันอ่อนมาก่อนหน้านี้เพราะโควิดมันอาจจะกลับมาแข็งอีกบาท50ที่ยังไม่ถูกขายออกมานะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับ คนที่เทรดนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับใครที่รับชมผ่านทาง YouTube เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วก็ใครที่อยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเดี๋ยวไปอัปเดตกันเพิ่มเติมในกลุ่มแล้วกันครับขอบคุณครับ